สวัสดีทุกคนครับ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีมทีมนึงนะครับ ที่ใช้แก้ทางทีม arena เอ้ยทีมกิลด์วอร์กันบ้านทีมนี้ได้ดีมากๆเลย ถ้าเกิดสมมติใครที่อยู่ในวงการกิลด์วอร์เนี่ย ก็คงจะรู้ดีรู้กันดีว่าทีมนี้เนี่ยเขาตั้งกันเยอะมากนะฮะ ก็คือเป็นทีมกันบ้าน meta นั่นเอง รองลงมาจากไอ้เจ้าสไนเปอร์ธาตุไฟนะครับ ก็คือทีมนี้ โดยทีมที่ผมใช้งานมันบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยแพ้เลยนะก็คือทีมนี้ครับ ก็จะเป็นทีมระเบิดที่มีบอลลมเป็น Leader Skill ข้อดีของทีมนี้เนี่ยคืออีกฝั่งมันไม่มีล้างสถานะอะไรเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราได้เล่นเนี่ย แล้วเราได้วางระเบิดทุกตัวเนี่ย เราก็แทบจะปิดประตูชนะได้เลย จุดที่จะทำให้ทีมนี้ในมุมมองของผมนะ ที่คิดว่าจะแพ้ได้เนี่ยก็คือเจ้าบอลลมมันลบ buff ไม่ติดตอนแรกนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ชิบหายได้นะครับ <laughs> มีดวง ไอ เอ็น จี ของค่าแม่นยำกับค่าต้านทาน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาสำหรับทุกๆทีมอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทีมนี้จะได้ไหม บ้านสองเล่นอะไรก็คงชนะแหละมั้ง มันแค่ตัวเดียวนะฮะ อ่ะลองเข้ามาปุ๊บอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็จะให้บอลลมมันลบ buff อีกฝั่งก่อนนะ ปึ๊บอ่าก็คือโอกาสติดลบ buff มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมันลบ buff อ่า skill มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม่งมี lead ด้วยนะครับ leader skill lead มันเพิ่มแม่นยำใช่ไหม เพราะงั้นเราสามารถทำ rune แม่นยำให้มันง่ายมากนะครับ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือโอกาสติดเยอะมากๆจริงๆเนาะ เออ เนี่ยตอนเนี้ยแทบจะทุกตัวนะ ก็น่าจะตายกันหมดแล้วนะ ก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวที่จะเป็นปัญหาได้นะครับ ก็คือมันอาจจะไม่ตาย เพราะงั้นเราก็ทำ damage มันไปตัวเดียวนี่แหละ เพราะตัวอื่นเนี่ยมันตายหมดละ โอ้โห มัน extra turn มาด้วยนะ โอ้โห อันตรายอยู่เหมือนกัน แต่ถึงมันจะ extra turn มาเนี่ย มันก็เอาเราไม่ตายไม่ได้หรอกครับ แค่ตัวเดียวเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมชิลจะตายครับบ้านนี้ คือผมยังไม่เคยแพ้เลยนะ ทีมเนี้ย คือมีอยู่ครั้งนึงที่บอลลมของผมมันลบอีกฝั่งไม่ติดก็เกือบแพ้อยู่เหมือนกัน แต่ก็สามารถ survive มาจนเอาชนะได้อยู่ดีนะครับ ก็ยังไม่เคยแพ้เลยกับทีมนี้นะครับ อ่ะ ก็สำหรับใครที่ติดปัญหานะครับ ติดปัญหาเล่นทีมนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็ลองปั้นตัวละคร สาม ตัวที่ผมได้มาแนะนำคุณในทีมในคลิปนี้กันนะครับ ก็หาง่ายหมดเลยนะอ๋อทุกตัวเป็น สี่ ดาวหมดเลย ใช่ ก็แน่นอนแหละว่า สี่ ดาวเนี่ยมันก็หายากเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หายากเท่า ห้า ดาว ถ้าสำหรับใครมีเนี่ยก็ไปหาก็ปั้นกันได้นะครับ เอาออกมาจากคลังแล้วก็ <laughs> ปัดฝุ่นปัดฝุ่นเช็ดเช็ดถูถูแล้วก็ปั้นขึ้น หก ดาว แล้วก็ปั้นกันได้เลยนะครับ ได้ใช้เยอะแน่นอนบอกเลยนะครับ ทีมนี้เขากันบ้านกันเยอะมากๆนะครับ เป็นตี meta Guild Wars จัดๆแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ไว้ได้เพื่อที่จะไม่ได้ให้พลาดคลิปเกม Summoner ดีๆนี้อีก และสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ